สวัสดีครับวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลกับ soccer เก้าเก้า ครับ ไปดูตัวเต็งประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ธันวาคมครับ ในรายการยูโรป้าลีกนะครับ เอาคู่ระหว่างไบรตันครับ เปิดบ้านพบกับโอลิมปิกมาร์เซยคู่นี้จะฟาดแข่งกันเวลาตีสามตรง ตามเวลาบ้านเรานะครับ ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาในวันนี้การขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยละกันก่อนอื่นครับเราไปดูสถิติสามนัดที่เคยเจอกันครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเคยเจอกันมาหนึ่งนัดครับเป็นฝั่งของมาร์เซยนะครับที่เปิดบ้านเสมอไปสองประตูต่อสองไปดูฝั่งเจ้าบ้านครับห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะสามเสมอหนึ่งและก็แพ้หนึ่งนัดครับเกมล่าสุดเขาเปิดบ้านเสมอเบอร์ลี่ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะ สำหรับฝั่งของเจ้าบ้านไบรตันครับกุนซือโรเบโตเดเซบีนะครับความพร้อมก่อนลงเตะวันนี้ครับจะไม่มีคูลิโอเอนซิโซนะครับโซโลมอนมาสเบอร์วิเอสตูปินยานอดัมเวสเตอร์ครับตาลิกแลมเต้ครับแดนนี่เวลเบกอันซุฟาตินะครับก็เป็นหลับบรรดาแข้งเดียงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีนะครับคาราเกมวันนี้ครับเดเซบีเขาจะวางมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะมีอีแวนเฟอร์กูสันครับออกสตาร์ทยืนหน้าเป้านะครับและก็จะใช้ทางด้านของชอเปโดนะครับรับจ็อบเป็นเพย์เมเกอร์คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนั่นเองไปดูฝั่งมาร์กเซยกันบ้างครับห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการของเขาตอนนี้ชนะสี่และก็เสมอหนึ่งครับเกมล่าสุดบุกไปชนะลอริยองมาสองประตูต่อสี่สำหรับฝั่งมาร์กเซยนะครับกุนซือเกนาโรกาตูโซนะครับความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ครับจะไม่สามารถใช้บริการอลองแตงโรงชิเย่นะครับกับโคคิงกอเรียนะครับสองแข้งเรียงหน้าเดิมซึ่งอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวครับขณะที่ขุมกำลังรายอื่นๆนะครับอยู่กันครบเครื่องเลยครับขณะวันนี้ครับเขาจะวางหมากระบบ สี่ สี่ สอง โดยจะมีนะครับเอลิมองเอ็นดีไอเอนะครับกับปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองนะครับคงคู่รัตข่ายในแดนหน้าครับและก็จะใช้ชองดองวาจูนะครับปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางตามระเบียบนั่นเองครับ สำหรับตัวนี้ครับค่อนข้างเห็นตรงกับสื่อนอกหลายสำนักนะครับว่าแมตช์นี้เนี่ยมีทรงจบเสมอสูงมากๆครับเพราะว่ามาตรฐานค่อนข้างสูสีพอสมควรนะครับซึ่งเจอกันครั้งแรกก็จบเสมอมา สองสอง นะครับด้านสถานการณ์ในตารางก็เป็นมาร์กเซยครับที่ขอแค่ไม่แพ้ก็เข้าสู่รอบต่อไปไม่ต้องเหนื่อยเพลย์ออฟนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาเอาสุดแน่นอนนะครับแต่มันก็จริงอยู่นะครับเจ้าทีมไบรตันเนี่ยฟอร์มร้อนแรงต้องการสามคะแนนในนัดนี้ครับแต่ว่าเกมลีกนัดต่อไปเนี่ยมีคิวไปเยือนอาร์เซนอลนะครับซึ่งถือว่าเป็นโจทย์ยากเลยเชื่อพวกเขาเนี่ยคงจะโฟกัสจุดนี้ก่อนนะครับฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่เปอร์เซ็นต์แชร์แต้มเนี่ยจะมีสูงครับเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมนะครับแนะนำอยู่รองประคองตัวดีกว่าคาร์สกอร์ตัวนี้ครับจบที่ทั้งคู่เสมอไปสองประตูต่อสองแล้วกันก็จบลงไปแล้วครับสำหรับวิเคราะห์ฟุตบอล soccer เก้าเก้า ในวันนี้ครับหากท่านไหนครับต้องการอยากจะรับทีเด็ดเพิ่มเติมหรือว่าต้องการเข้ากลุ่มกับทางเรานะครับสามารถ แอดไลน์เข้ามาได้ครับ แอท ซ็อกเกอร์ หนึ่ง นะครับ อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับ หรือไม่ก็จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ